สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับมาใหม่บ้านไผ่เมืองพล แต่วันนี้จะนำมาชนกับ โชคมีมาแล้วก็ชนกับยายแลด้วยนะครับสำหรับหมายเลขที่ โชคมีมาได้มาก็มี 6 2 6 3 6 4 9 2 9 3 9 4 9 5 1 2 1 3 1 4 1 5ส่วนบ้านไผ่ ให้มาก็มี 1 3 2 3 5 3 6 3 1 4 2 4 5 4 6 4 ส่วนยายแลให้มาก็มี 1 3 1 7 1 5 1 6 5 7 6 5 6 3 5 1 9 7 3 6 3 ส่วนตัวเลขที่จับมาชนกันได้นะครับ ก็มีเพียงตัวเลขที่ได้มาก็คือ 6 3 6 4 1 3 1 4 1 5 ส่วนอาจารย์โกสัมพีนะครับให้ดับมาในงวดนี้ก็คือ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 เท่านั้น ก็จะตัดออกมา 6 3 นี่ก็ตัดออกนะครับ 6 3 ตัดออก 1 3 ตัดออก 1 5 ตัดออก ที่จะเหลือก็คือ 1 4 กับ 6 4 นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ